และนี่คือ phatlom อย่าแย่ How to Survive My C E O
ยินดีต้อนรับจุงดัง เอ เจ เจ เจ
สวัสดีครับ
ตุ้ยเลโก้ แล้วก็แซมมี่เชิญค่ะรับรับ
โอ้นะฮะแล้วแล้วก็เรื่องนี้กำกับนะโดยคุณณัฐนนท์นะครับผม
หนู สวัสดีทุกๆคนนะค
สวัสดีสวัสดี แคสนี้ทุก
สวัสดี
ะ
คนนะคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะนะฮะอ้าวมา
อ่ะเราถอยเราถอยกันคนละสองก้าวได้ไหมตอนนี้ตกไฟอยู่นะจ๊ะ
นะครับ phatlom อย่าแย่ เริ่มต้นที่คุณพัดลมก่อนเลย ใช่ไหมฮะคุณแฟน
ครับ
คือยังไงคุณไปทำอะไรแย่ๆเหรอฮะ
อืมผมว่าสิ่งที่แย่อย่างเดียวในเรื่องนี้คือรักกันแทบแย่ครับ
เออ เอาสิ
และมีอย่างคือหล่อแทบแย่ อ่า
คือยังไงมันเป็นเรื่องของของบอสนี่เหรอฮะที่ตามจีบ
เออ เออมันคือเด็กฝึกงานครับผมคนหนึ่งที่วันหนึ่งไป ร้านร้านหนึ่งแล้วก็ เสียสติแล้วก็เผลอไปจูบคนคนหนึ่งครับผม แล้วคนคนนี้ จะไป หาที่ฝึกงาน พอเรามาฝึกงานปุ๊บเราตกใจว่าเอ้ย บอสคนนี้เป็นคนที่เราจูบคืนนั้นนี่หว่า อ่าเรื่องราว
เออ แล้วหลัง หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จีบคุณรัวๆ
หลังจากนั้นก็ ใช่ <laughs> จีบกันไปจีบกันมา
เออ
อ๋อจีบกันไปจีบกันมาเหรอฮะ
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะโทนมันก็จะมีความแบบ rom-com comedy ด้วยเข้มข้นด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม